ขอกราบสบายดีท่านผู้ชมที่น่ารัก เอฟ ซี ของข่อยเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวหุ่นกะสิมีแนวเว้าแนวว่ากะสิมี คน จักผู้ใหญ่ใจดีทางใดดอกพี่น้องค่ะสิมาโอนเงินให้สองแสนบาทเด้อพี่น้องค่ะข่อยก็ดีใจหุ่มหุ่มอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้อง คือสิมาโชคดีหลายแท้สิมีคนโอนเงินให้พี่น้อง เขาว่าครอบครัวข่อยนี่มันน่าสงสารมันน่าสมเพชเพิ่นว่าจั่งซี้แหละ ขอเลขบัญชีแหน่สิโอนเงินให้ว่าซั่นเอ้าจัดไปแล้วเนาะเออ สาธุ เออโอนมาอีหลีเด้อโอนมาอีหลีเด้อ ถ้ารับเงินบริจาคขอทานอยู่เด้อจ้ะเด้อ เออหิวเงินตอนนี้อยากได้เงินแฮง อืม เอาละเด้อบาดนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากให้แฟนๆคลับแฟนคลับสาวลาวบ่าวอีสานเด้อบ่ว่าโตยงหรือบ่แม่นโตยงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สาวลาวบ่าวอีสานพี่น้องค่ะอืมถ้าผู้ใดรู้สึกว่าตัวเองป่วย หรือว่าตัวเองความคิดแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็ควรไปหาหมอและรักษาตัวให้ดีก่อนนะคะ เด้อจ้าอืม ส่วนสาวมนนี่เป็นช่องขอทานออนไลน์อืม เป็นช่องแบบขอทานเด็กว่าซั่นซะอืม ก็ถ้าคนให้ถ้าคนให้ทานก็ กราบขอบพระคุณงามๆค่ะ บ่มีหมาตัวใดดอกค่ะที่บ่อยากได้เงินนะคะ อืม ถ้าบ่อยากได้เงินนะไม่ดิ้นรนดอกพี่น้องค่ะ ทุกวันนี้เด้อ เอาล่ะบัดนี้ก็เข้าเรื่องเข้าราวพี่น้องค่ะ ถ้าว่าสิโอนเงินให้ข่อยก็โอนซะเด้ออย่าเว้าแต่ปากรีบโอน อืม ไม่ต้องโอนดอกสองแสนนะมันน้อยไปไม่พอยาไส้ อยากได้สักสองล้านบาท ถ้ามีก็โอนสักสองล้านบาทเด้อ เออสองแสนมันบ่พอยาไส้ มันกินแค่เดือนเดือนกว่าก็เบิดแล้วเงินสำนักหัน บ่ได้ดูถูกเงินดอก อืม นะ ถ้ารวยนะก็โอนสักสองล้านสองแสนมันน้อยไปมันบ่กุ้มปีเงินสองแสนนะ ถ้าล้านหนึ่งสองล้านจีน่าน่าสิได้อยู่นะปีสองปีน่าจะได้อยู่ สองสามปีพอละ อืมถ้าสงสารหลายสังเวชหลายกะโอนซะ เออ ส่วนครอบครัวข้างคกหน้าไล่นี่กะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดังแล้วพี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้ดังดังเลยได้เพราะว่า ดาราฮอลลีวูดจากต่างประเทศเนาะพี่น้องค่ะได้ติดต่อ ได้ติดต่อขอช่องไปตัดต่อออกจากโชออกจาก ตัดต่อจากขออนุญาตตัดต่อคลิปจากต้นฉบับเขาแล้วก็ไปปล่อยออกโซเชียลดาราฮอลลีวูดเมียฝรั่งทั้งหลายนะพี่น้องค่ะเมียฝรั่งเอ เฉพาะคนเด้อพี่น้อง เมียฝรั่งเฉพาะคนดาราฮอลลีวูดหน้าฮักหน้าเงี่ยมหน้าหน้าปวกกะละมีพี่น้องค่ะ หน้าฮักก็มีหน้าเหลี่ยมก็มีเด้อพี่น้องหน้าผากล้านก็มีพี่น้องค่ะปากใหญ่ก็มีแขวบ่มีก็มีพี่น้องค่ะ กำลังขยายสาขาช่องสาวลาวเบาอีสานเด้อตอนนี้เด้อสาวลาวเบาอีสานจะเข้าสู่ดังสู่ระดับโลก นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืมกำลังมาขอ ขออย่างไรเขาเรียกอะไรนะ มาขอวิดีโอ มาขอวิดีโอไปตัดต่อไปทำมาหาแดกนะคะเพราะว่าเออเมียฝรั่งเมียฝรั่งที่อยู่ ที่อยู่ประเทศนอกอะค่ะ ไม่มีงานไม่มีงานไม่มีงานทำไม่มีเงินซื้อกับกุ้งกับข้าวสู่ลูกสู่ผัวกินมาสั้นซักพ่อแม่พี่น้องค่ะ เออว่างจัดพี่น้อง ก็เลยมาขอวิดีโอจากช่องสาวลาวบ่าวอีสานไปทำคอนเทนต์เพื่อให้มีคนดูเพื่อได้โฆษณาเข้าห้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะ อืม กะยินดีนำเด้อผู้ใดได้โฆษณากะ ซอยโปรโมทออกไปหลายๆเนี่ยฮะ เอฟ ซี ใหม่ๆเขาไปเบิ่งแล้วกะให้เขามาเบิ่งต้นฉบับนำเด้อจ้าเด้อดีใจหลายๆที่ว่ายังบ่ลืมกันเนาะเมียฝรั่งเมียฝรั่งว่างงานนะ เมียฝรั่งว่างงานกลุ่มกลุ่มแบบ กลุ่มเฒ่าๆดอกพี่น้องค่ะอืมถ้าสิว่ากลุ่มสวยงามกับบ่แม่นกลุ่มแก๊งนางฟ้ากับบ่แม่น เออแก๊งนรกพี่น้องค่ะ แก๊งจังไรไฟใหม่แก๊งอันนี้หั่น เออ แก๊งบ่มีเวียกเฮ็ด บ่มีเงินค่าน้ำค่าไฟ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มขยายสาขาออกไปทั่วโลกแล้วพี่น้อง พิมพ์ไปทางไหนก็จะเห็นหน้าบ่าวเพชรและสาวมนซึ่งบ่าวเพชรสาวมนต้นฉบับก็ภูมิใจมากนะคะภูมิใจมากเลย ปลื้มใจมากเลยเพราะว่าชีวิตหนึ่งเกิดมานี่มีคนมาสนใจ มีคนมาสนใจชีวิตอีข้างคกหนาลายว่าสันซะ เออแล้วก็ ส่วนผู้ใดที่ได้ได้ท่านจากข่อยไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ได้ท่านจากข่อยที่ข่อยทำบุญทำทานให้มันแล้วนะคะ ถ้ามันยังออกมาปากหมาออกมาเห่าอยู่กันเขาภาวนาสาธุ ถ้ามึงได้เงินทานจากกูไปแล้วมึงก็มาพูดใส่กูอีกก็ขอภาวนามึงใช้เงินอันนั้นซื้อกินอะไรก็ให้มึงเจ็บท้องเจ็บใส่ มึงใช้เงินอันนั้นเดินทางไปหนามาหลังก็ขอให้มันเกิดอุบัติเหตุตาย เด้อสิบอกว่าให้มึงซื้ออันนั้นมึงซื้ออันนี้ให้ลูกมึงกินก็ขอให้ลูกมึงลำไส้ตายขาดตายไปเลยลำไส้นะ เออบ่เป็นยังดอกเงินแค่นั้น เงินแค่ห้าร้อยบาทนะกูไม่ได้เสียดายดอก อืม ได้กินได้กินเงินอุ้ยพี่น้องคะก็ยังว่ายังว่าดูถูกอีคางคกกลัวคางคกไม่มีเงินว่าสั้น อืม เกียมจ้าจ้าเกียมฟ้องมาอีกตอนนี้เหลือแต่เส้นหมวยกับห้อยยิ้มถ้าจะเอาก็ได้ ฟ้องมา แล้วก็จะนำเสนอเรื่องต่อไปอีกนะคะแทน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  โอ้ ได้ยินข่าวแว่วๆว่า คนบางคนได้รับอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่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 ยังไม่กล้าบอกพ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้ยินข่าวแล้วนะคะ ยังไม่กล้าบอกถ้าไม่กล้าบอกนี่แสดงว่าโง่นะเนี่ย ถ้าแน่จริงอ่ะต้องบอกโซเชียลให้เขารู้เผื่อเขาสมเพชจะได้โอนเงินให้เด็ก นะจ๊ะ ต้องประกาศนะไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มไม่ต้องกลัวเสียหน้าถ้าได้รับแล้วก็ออกมาประกาศว่าได้รับ อืมอย่าทำเป็นเงียบ เพราะทางกูส่งสกิดมาแล้ว อืม อย่าทำนะจ๊ะโอ้ไม่เป็นไรค่ะครั้งแรกไม่อยากไปไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจหรอกครั้งสอง ไม่เป็นไรครั้งที่สามก็อาจจะมีคุกกี้คุกกี้คุกกี้คุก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  <laughs> อิ๊วบาดที่ข่อยได้พี่น้องค่ะ อ๋อบ้าบ้าในหนังเป็นคุณนายค่ะขึ้นห่างก่อนคุณนายโนนสะอาดนี่คุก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 คุณนายโนนสะอาดนี่ทุ่มทั้งตัวทุ่มทั้งกายแล้วพี่น้องทองหยองกับบ่มีใส่แล้วได้เบิดแล้วพี่น้องทองหยองนี่เบิดแล้วพี่น้องค่ะเคาะขอดให้เบิดแล้ว อืมขายเบิดแล้วพี่น้องของน้องมะนาวก็ไปขายแล้วพี่น้องค่ะ อืม คุกคุกคุกถ้าฉลาดพอเนี่ยต้องออกมาประกาศนะจ๊ะว่าได้รับแล้ว เอออย่าจองหองอย่าพากันจองหอง ได้เงินขอท่านแดกนะอย่าพากันจองหองหลายระวังเจ็บท้องเจ็บใส่เด้อเดี๋ยวเมื่อใดวันศีลวันพระกูสิจดรายชื่อมึงนะสองชื่อมึงนะ เออกูจะไปสาบแช่งไว้พุ่นแหละแถว แถวพีประชาพุ่นละ อืมส่วนผู้ใดสงสารและสมเพชกูสิโอนเงินให้สองแสนนะบ่ต้องโอนดอกสองแสนนะกูบ่พอยาใส่โอนจากสองล้านนี่ อืม เงินสองแสนกูเห็นมาหลายแล้วกูอยากเห็นเงินสองล้านกูเคยเห็น เด้อ สองแสนกูเห็นมาเมื่อยเห็นแล้วอืมอยากได้สักสองล้านบาทนี่นะ อืมเห็นมาหลายนี่พี่น้องเงินสองแสนนะเงินคนอื่นเป็นเงินเจ้าของ <laughs> เออ นะ บัดนี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าวงแตกอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ อืม วงแตกแล้วค่ะแก๊งนางฟ้า สยาหีเหี่ยวกันว่าสันนะพี่น้องค่ะแก๊งนางฟ้าหีเหี่ยวว่าสันจ้ะอืม พิษกันแล้วค่ะพี่น้องแตกอีกแล้ว สายเลือดสายหมาสายสัมพันธ์แตกกันอีกแล้วพี่น้องค่ะ เราจะจับมือกันแน่นๆด่ามันเอามันคักคัก เอาจนไม่มีที่ยืนในสังคมเพราะ โอ้ย กูก็ไม่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นดาราฮอลลีวูดปานนั้นดอก อืมผู้ใดสิสนใจกูในสังคมหรือบ่สนใจกูก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะเพราะว่าทุกวันนี้กูก็อยู่ของกูอย่างนี้ละค่ะ ใครด่ามากูก็ด่ากลับค่ะ อืม นะจ๊ะ คุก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 โอ้วันที่ยี่สิบสองก็จะเดินทางแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะไปตลาดคลองถม อืม จะไปหากินคุกกี้แถวนั้นก่อนนะคะ คุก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 อืม อุ้ยตายแล้วไปเที่ยวนี้นะไม่รู้จะบวกหรือลบ อุ้ยต้องเร่งหน่อยเที่ยวนี้เที่ยวสำคัญนะคะท่านผู้ชม เที่ยวนี้บอกไว้เลยว่า ห้ามพลาดเด็ดขาด เที่ยวสำคัญ สำคัญมากๆเลยค่ะ อืม หาอะไรที่มันแน่นอนนะคะ อย่าหาอะไรที่มันไม่แน่นอน เดี๋ยวโดนตอกไงหน้านะจ๊ะ เออ อย่าลืมหาพรรคพวกไปเยอะๆ ไปซื้อเสื้อผ้าใส่ที่ตลาดคลองถมน่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยเสื้อผ้าน่ะ อืม นะคะ เดี๋ยววันข้างหกจะได้เดินทางเลยเด้อพี่น้อง วันที่ยี่สิบสองนี่ เออ ข้างหกสิไปตลาดคลองถม ไปหาซื้อเสื้อผ้าให้ให้สามีใส่ อืม เนาะ ไปหาซื้อเสื้อผ้าแบบว่า
ทหารเด้อ
เสื้อผ้า มือสอง
เก่งทหาร
ฮะ อะไร
กางเกงทหาร
โอ้ยอยากได้กางเกงทหารจัดไป อืม
เพื่อ
โอ้ยเที่ยวนี้มันสำคัญมากเลยนะทุก ถ้าไม่มีเด็ดนะ ก็คือจบเลยนะคะ เที่ยวนี้ เด็ดไม่พอจบเลยนะ เที่ยวนี้นะคะท่านผู้ชม อืม งานนี้จะบวกหรือลบ งานนี้แล้วจะบวกหรือลบจะจะปากดีอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ โอ้ยอีกงานคงจะคุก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 อ้าว เออ โอเคนะบอกว่าลายหรอกย่านเด้ โอ้ยกลัวจัง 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 ย่านแห้งพี่น้องค่ะ ตอนนี้เหลือแต่เส้นมวยสามเส้นเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อค่ะ มาฟ้อง เอาหลายๆเส้นมวยสามเส้นนะเดี๋ยวกูถอนใส่ผ้าขาวให้สู้เด็ก โอเค โอ้พี่น้องได้ยินข่าวบ่ว่าแก๊งนางเฮียมันแตกวงกันแล้วเด้อ อิ้วสู้เป็นอะไรสู้กูผิดกันอีกละบ่ สู้เป็นหยังกูถามแน่สู้ก็ต้องซอยกันแบบจับมือกันโอ้โหหลายมือแล้วก็หลายตีนแล้วกันจับกันของกันนะอืม มันเป็นอะไรมันคือหลุดบัดนี้ แต่สู้ไม่อยากให้มันหลุดแต่สู้เอาโซ่นั่นบัดนี้ฮันมือน่ะมันบนมันบ่แน่นพอเอาโซ่น่ะคล้องคอสู้หันแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อนั่นใส่กระลับคอสู้น่ะไว้เฮ็ดขึ้นมานี่ เออเข้าใจบ่ เฮ็ดขึ้นมาเดือนเก้าหัน เออ ใส่กระลับคอกันนะมันต้องมาได้แตกแยกกันดูกูละเมื่อยเบิ่งเด้เมื่อยเบิ่งสู้พิษกันนี่กูเมื่อยเบิ่งพิษกันแล้วก็ขยายสาขาส่องสาวลาวเบาอีสานบัดนี้ ส่องสาวลาวเบาอีสานนี่สร้างเป็นบุญให้พวกมึงเหลือเกินเนาะเอ้าบุญกับบุญถือว่ากูทำทานทำทำบุญทำทานกับหมาเถ่าๆ อืม เนาะ เอ้า หลายโตหลายโต
เดี๋ยวเขาจะมีแนวเฮ็ด
อืมผิดกันอีกแล้วขยายสาขาอีกแล้ว ออกมาอันออกมาแตกแยกเลย
อ๋อแยกวง
อืมกะลี
ดังแล้วแยกวง
กะลีหีเหน่าทั้งหลายแยกกันออกเลยดิ แยกกันแล้วพวกลุงคอยว่าแต่ตัวดีบดีตอนนั้นมันก็ยากญาติอันญาติอันยังก็เขาเอิ้นเนี่ย
ญาติคอนเทนต์
บ่แม่นเออญาติคอนเทนต์กันในขนาดมันเอาหัวเอาหัวเรื่องนะนะจำได้บอกแต่ก่อนนะหัวเรื่องอีนี่มันเขียนแบบนี้แต่อีนี่ก็ไปเขียนใส่มันยังกัดกันคือหมา เออ
อืม
แล้วทำไมต้องมาเอาหัวเรื่องเหมือนกันด้วยนู่นนี่นั่นอืมแล้วก็ก็ทำไมเนี่ยก็ในเมื่อก็ยังไงก็จัดอีคางคกอยู่แล้วมันก็ต้องหัวเรื่องเหมือนกันนะจะอะไรกันนักกันแหน่ อืม โอ้ยกรรมเนาะนี่แหละเขาว่ากรรมกำลังจะทำงาน อืม ทำยังไงได้เนาะ คางคกน่ะมันตายยากคางคกน่ะ อืมไม่รู้มันเป็นไงมันก็ตายยากเหลือเกินคางคกน่ะคางคกไม่ได้เก่งเลยพี่น้องค่ะมีคนว่าให้คางคกเอาเก่งให้มันสุดๆเด้ออีหล่าบ่คางคกย่านเลยพี่น้องคางคกกับกราบขอโทษท่านผู้ชมหลายๆคางคกย่าน
เก่งแต่เมื่อไหร่เก่งได้เรียกว่าเก่งไปสิเก่งเนาะ
เออคางคกย่านนะคางคกย่านกฎหมายคางคกบ่ดูถูกกฎหมายคางคกย่าน อืม นะ ว่าจะข่อยยังก่อยอีหาอีหานมใหญ่หรอกพี่น้อง อืมอีหานมใหญ่หัวสำข้าวนี่พี่น้องคะหัวนมมันนะ เออ สงสัยไม่กล้าปากดีแล้วแหละเขาคงกลัวว่ะซ่าน ไปไลฟ์สดเอาหน้าเอาตาสงสัยเขาถ้ามึงเก่งนะมึงก็ตัดต่อคลิปกูนะแม่เฮ็ดคือเก่าถ้ามึงเก่งมึงลบทำเหี้ยอะไร ที่มึงตัดต่อคลิปกูนะมึงลบทำไมล่ะอีสัตว์หืม บ่ มึงลบทำไมมึงก็ทำต่อไปสิอีสัตว์
จอกมาจอก
เอออีกระจอก อืมกูทำทานเนี่ยมึงหาร้อยบาทนะถือว่าเป็นหัวบุญหัวบุญหัวมึงลายแล้วมึงได้เงินนำกูหาร้อยบาทนะ นะ เออ เงินแค่ห้าร้อยบาทคนนักแข่งกูไม่ล่วงหรอกอีควาย นะพ่ออืม รวยคักว่าสันซะ <laughs> ได้ห้าร้อยบาทปุ๊บอืม
จะไปสุริยานนั่งหนาบนเนาะ
เออพอ พอได้ห้าร้อยบาทปุ๊บ ก็โอนให้อีหน้างัวปั๊บห้าสิบบาทเลยนะโอนให้มันนะ ได้ห้าร้อยบาทก็โอนให้ห้าสิบบาทเลย อีเหี้ยนั่นก็ออกมาโชว์เลยทีนี้ได้เงินห้าสิบบาทนะ
เออ
สงสัยดีใจมาก วันนั้นสงสัยไม่มีเงินซื้อกับข้าวแดกนะท่านผู้ชมพอได้เงินห้าสิบบาทดีใจเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า เงินห้าร้อยบาทนะ เอาไปเลย กูถือว่ากูให้หมามันแดกแล้วกัน อืมหมาไม่มีปัญญากลับประเทศไทยนะพี่น้องค่ะก็ถือว่าให้หมามันแดก อืม เนาะ
เอาละ
โอ๊ยกลับไม่ได้หรอกคดีเยอะค่ะ โดนฟ้องไม่รู้กี่ใคร ไม่รู้ใครต่อใครฟ้องกูได้ยินข่าวมัน เอ๊ะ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 คนที่เคยเป็นเพื่อนกับมึงนะเขาก็ฟ้องมึงอยู่นะ แต่กลับไม่ได้พ่อ อืม เพราะว่าตัดสลากเลย ถ้าถ้ากลับปุ๊บนะโดนล็อกปั๊บ อืม โดนฟ้องเยอะค่ะอีนี่น่ะ เอาสันดานของมึงน่ะ ออกมาให้เขาหูจักแน่ ทั้งโดนฟ้องทั้งคือโกงโกงเงินเขากับเป็นหนี้เขากับปะไส้อีสันดานคุยอ่า อีควายทอกสำนี่แหละ อืม มีปัญหาเหรอ เดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้ทำช่องโอ๊ยกูจังลงว่ามวนเดี๋ยวนี้เฮ็ดช่องออกมาด่ากูอีกแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ผู้ใด
เอากับอีน้องใหญ่กะลีอี
เออ
อีปิ้นนะเด้
เออเออเออ
เออ อีเงินมาผ้าหลุดนะเด้
อ๋อเพิ่นย่างเก่า
เออ อีที่มันฟ้องเงินของให้มันห้าร้อยบาทนะเด้ อืม มันได้ห้าร้อยบาทพี่น้องมันดีใจหลายพี่น้องค่ะ อืม
อ๋อโอเค
โอเคนะ อย่าดิ้นนะ ได้ยินข่าวเป็นไบโพล่าเหรอเราอะได้ยินข่าวเป็นโรคซึมเศร้าเหรอเราอะไปรักษานะจ๊ะ ได้เงินแล้วก็ไปรักษาเงินห้าร้อยบาทน่ะ อืม สงสารลูกมึงว่ะ มันยังเล็กอยู่เลย อืม โอเค อืม ถ้าบอกออกมาด่ากูนะ กูไม่กระเตื้องถึงมึงเนี่ย กูไม่เอาแบบ กูบอกไปแลกกับอันกะลีสมึงดอกอีสัตว์ อืม